อ้าว
ขอโทษ
น่าเสียดายครับ เดี๋ยวมาเก็บจากศพพี่นะครับน้องปามี่
เฮ้ยผมว่าเอ
แต่คุณไม่ตายเราคนเป็นฮีโร่
เขาเป็น
พี่ใบเตยเยเกอร์ ใช่ไหม
ไม่เอาเขาไม่อยากเป็นเอเลนน่ะ
รีวายอะไรอะไม่รู้อะรีวายมัน
แอคคมัน
อัคมัน
โอ๊ย
ใบเตยอัคมัน
เกินไปมี่หยิบหยิบปืนเขาที
I will use your power.
You will not kill my ally.
Spike planted.
อุ้ยสวยครับ น้องเทนนี่สีครับน้องเทนนุ่ย
เรียน
นี่เอามันเอามัน
One enemy remaining.
สวยสวย
หลังหลัง
โคบามี
มินมิน
เทนนวยอีกแล้วเหรอ
ไป
Last player standing.
เป็นหน่วยร้อยร้อยยี่สิบ
โยโยอาใจ
เย้ยเฮ้ยเย้ยกูจริงไปเลย
ไว้โดนหลอก
มีคน
Oh my god.
What do you say, drone? Ready to stretch your wings?